จ้าได้ไพ่หกถ้วย แหม มีความสนุกสบายใจ จะเจอเพื่อนฝูง จะเจอเพื่อนเก่าจะเจอกลุ่มก้อนโอ้สบายใจได้รับของฝากของขวัญ บางคนก็สุขกายสบายใจเพราะลูกสบายใจเพราะเพื่อน หมู่มวลเพื่อนฝูง นี่ไงมิตรภาพเห็นไหมไพ่สอดคล้องกันไม่ยังไม่น่าเชื่อยังไม่ทันเปิดเลยนี่เห็นไหม ไพ่ถ้วยนี่คือมิตรภาพ เจอคนนั้นเจอคนนี้รุ่นน้องรุ่นพี่เพื่อนฝูงเพื่อนเก่า มารวมตัวกัน กินดื่มพูดคุยหนุกหนานเฮฮา อ่านะ ดูดู อ่าไพ่ธาตุน้ำอย่างนั้นเลยเว้ยเฮ้ย แล้วก็จะมีไม่สบายใจด้วยนะ ดังนั้นทายว่ากลุ่มหนึ่งไม่สบายใจอีกกลุ่มหนึ่ง น้อยใจนะในบรรดาเพื่อนฝูงซึ่งกันและกันเนี่ย เนี่ยเหนือเราขึ้นไปอาจจะไม่ happy เราล่างลงมาก็ไม่ค่อย happy เราแต่ตรงกลางนี่ happy เราก็แสดงว่าอ่า ไม่ มันเป็นเรื่องปกติวิสัยนะคนรักเท่าผืนหนังคนชังเช่าผืนเสื่อ ต้องวางใจหน่อยมันก็คล้ายๆกับพุธกลางวันเมื่อกี้นี่แหละ นะครับ เราก็จะน้อยใจคนนั้นคนนี้ คิดว่าคนนั้นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้อ่าหยุดคิดได้แล้วพอทำงานเพราะว่าสัปดาห์นี้ในช่วงของ สามสี่ วันนี้วันที่หก เจ็ด แปด เก้าแปลว่าขี้เกียจ และงานก็จะมีปัญหาด้วยนะครับ เพราะนั้นพุธกลางคืน ถือว่ายังไม่ดีในสี่วันนี้ นะครับยังไม่ดีนะ ระมัดระวังธาตุน้ำมันเยอะเกินเวลาธาตุน้ำเยอะเนี่ยระบบเลือด เลือดน้ำเหลือง เครื่องดื่มของหวานของมัน เครื่องดื่มอะไรพวกนี้ต้องระวังการกิน นี่นะเลือดน้ำเหลืองบางคนตรวจเลือดบางคนต้องตรวจเลือดนะแต่ว่าจะได้รับความสบายใจเพราะว่า จะมีคนหมายถึงมีคนให้กำลังใจเรา อ่าพอเปิดไพ่มาครบแล้วไพ่ตรงนี้สอดคล้องกันว่าจะมีคนให้กำลังใจแต่ไพ่ตรงนี้แปลว่า มันเป็นเครื่องหมายทางการแพทย์เห็นไหมเห็นไหม เห็นเครื่องหมายทางการแพทย์ไหม ถ้าคุณไม่ได้เป็นอะไรคุณต้องกินยาสัปดาห์นี้ต้องกินยา แต่บางคนก็นู่นเลย ไปหาหมอเลย ระวังนะระวังเรื่องการดื่มการกิน ระวังเลย ระวังไปถึงทั้งสัปดาห์แหละแต่จริงๆแล้วช่วง วันที่สองวันที่ผ่านมาเนี่ยสองวันที่ผ่านมาเนี่ยถึง วันที่ อันนี้อะไรหกเจ็ดแปดเก้าต้องระวังถึงวันที่เก้า นะครับ แต่แต่อย่างน้อยก็จะมีความสุขใจสบายใจจุดหนึ่งเหมือนกับผ่านอะไรมาแล้ว เพราะฐานดวงไม่ค่อยดีสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วถ้ามีเรื่องไม่สบายใจหรือไม่สบายตัวไม่สบายกายอะไรพวกนี้ ในช่วงของวันพรุ่งนี้นะวันที่หกเนี่ย เจ็ด แปดเนี่ยก็จะสบายขึ้น แต่ถ้าคนไม่สบายวันที่เก้าระวังกำเริบขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อย่าน้อยใจนะอย่าน้อยใจคนอื่น ไม่งั้นไพ่ธาตุน้ำเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ ถ้าเป็นสุขภาพจะเป็นเรื่องต้องดูแลเกี่ยวกับพวกเลือดหวานมันเค็มก็ต้องดูแลมากเป็นพิเศษควบคุมด้วยนะครับถ้ามีเกณฑ์เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ย นะครับสัปดาห์ที่แล้วไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ พอเข้าวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองดี สิบ สิบเอ็ด สิบสองค่อนข้างดีสำหรับพุธกลางคืนพุธกลางวันพุธกลางคืนด้วยนะ นะครับ สัปดาห์นี้มีน้อยใจคนแน่แต่กลุ่มหนึ่งก็จะรู้สึกมีความสุขกับคนใกล้ตัว มันจะแตกออกเป็นก๊กเป็นเหล่าอะ ดวงชะตามันแบ่งแบ่งเป็นแบบนี้นะ เออเรื่องความรักแฟนแฟนมีดวงเดินทาง นะครับมีดวงเดินทางแล้วก็มีดวงที่จะทำงานเยอะถ้าคุณมีคนรักแล้วนะ นะครับส่วนใครที่ต้องการเรื่องเงินดีๆพุธกลางคืนเนี่ยพอเข้าวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองการเงินดี สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ให้ให้พลังของความขี้เกียจสูงนะ งานมันจะอืดๆเอื่อยๆบางคนก็หยุดพักบางคนก็ไม่ได้ทำ บางคนก็ทำแบบ ตามหน้าที่เออใช้คำนี้แต่ปลายสัปดาห์คุณมีดวงโชค นะครับ มีดวงโชค เกณฑ์ชะตาสัปดาห์นี้ไพ่โทนเรียบๆง่ายๆอืดๆเอื่อยๆไพ่ธาตุน้ำขึ้นเยอะมาก ไพ่แบบนี้ พูดแล้วทำไม่ค่อยได้ บางคนก็ไม่มีแรงบางคนก็ต้องทำงานทั้งที่ไม่สบายแต่ทำได้ไม่เต็มที่หรอก นะครับ เกณฑ์ดีเรื่องเงิน และงาน และโชค ตั้งแต่วันที่ สิบเป็นต้นไป ถ้าจะเสี่ยงโชคหรือได้โชคหรือได้ของฝากของขวัญหรือทำอะไรได้อะไรที่สบายใจเนี่ยผู้หญิงได้จากผู้หญิงผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิงผอมนะ สมมติจะซื้อลอตเตอรี่เนี่ย ซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิงที่ท้วมๆหน่อยอ้วนๆหน่อย อวบๆหน่อย สมส่วนหน่อย หน้าอิ่มๆบ้านเลขที่ลองซื้อติดไว้นะ ท่านที่เกิดพุธกลางคืนนะ หรือใครก็จะขอเงินแฟนขอเงินคนใกล้ตัวหรือว่ามีผลประโยชน์อะไรกันอ่ะก็นั่นแหละประมาณนั้นอ่ะ ผู้หญิงอวบๆถ้าเป็นผู้ชายก็ผู้ชายผิวเข้ม นะ อ่ะโอเคครับ เรียบร้อย คุณผู้ชายนี่คนไหนเป็นผู้ชายแล้วพุธกลางคืนนะ ช่วงนี้ เขาบอกผู้หญิงให้โชคเหมือนกันเหมือนกัน นะงานนี้จะอืดๆหน่อยนะ จะไปเด่นๆเอาช่วงปลายสัปดาห์การเงินถ้ามีคนที่เป็นหนี้เราจะทวงยาก การงานการเงินล่าช้าไม่เป็นไปตามกำหนดแต่ยังไม่มีอะไรเสียหายมาก หรือเสียหายแล้วแก้ไขได้ เกณฑ์ชะตาของพุธกลางคืนนี่ใจขุ่นมัวนะผมดูในตำแหน่งใจนะระวังปากเรานะ ปากเราละอ่าหรือใจเราอ่ะ บางคนบอกไม่ได้พูดอะไรแต่ใจมันขุ่นมัวในดวงชะตานี้ใจพาล ใจขุ่นมัวเปลี่ยนใจหน่อยจะได้รอจะได้รับโชครับลาภนี่ตำแหน่งใจครับดู ระวังคำพูดของเราทำให้คนแตกแยกกัน โดยเฉพาะถ้าเป็นข้อมูลที่ไม่จริงระวังให้ดีอย่าปากไวมีปัญหา อ้าวเรียบร้อยธาตุลมธาตุดินธาตุน้ำ ขาดธาตุไฟธาตุไฟพอมีไม่ไม่ขาดไม่ขาด มันอยู่ห่างไปนิดนึงระวังสุขภาพหน่อยนะครับจบ สีสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีน้ำเงินสีน้ำตาล ลางสังหรณ์แม่น เลขหน้าไพ่แปดสามหนึ่งหก